เช้า ก่อนไป พ่อสั่งให้แกะนำควายทั้งสองตัวไปกินหญ้า และล่ามไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่
โอ้ จะสายแล้วนี่ว่า แกะ เจ้าแกะเอ้ย จะสายแล้วล่ะลูก มาพายาไปกินเอ้ยมาพาควายไปกินยาได้แล้วลูก
จนกระทั่ง ฟ้าสว่างเพราะพระอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้า สอดแสงอ่อนๆในตอนเช้า แม่เรียกแกะให้ตื่นจากที่นอน แกะ แกะ wake up ได้แล้วนะลูก พระอาทิตย์ลอยขึ้นมาแล้วกล่าวทักทายแกะ
สวัสดีตอนเช้าแกะ
แกะกำลังนอนหลับอย่างสบายและโมโหพระอาทิตย์มาก
อืม พระอาทิตย์บ้า ไป ฉันเกลียดพระอาทิตย์
แกะลุกขึ้นมาล้างหน้าและพาควายออกไปกินหญ้า ระหว่างทาง แกะได้ยินนกเอี้ยงร้องส่งเสียงทักแกะ
สวัสดีตอนเช้าจ้ะแกะ อากาศตอนเช้าอย่างนี้มันช่างสดชื่นจริงๆ
แกะพูดด้วยเสียงที่ยังโกรธและตอบนกเอี้ยงว่า
ไอ้นกเอี้ยง อย่ามาร้องแถวนี้นะ เดี๋ยวจับไปปิ้งเลย คนกำลังโมโห อืม
นกเอี้ยงตกใจกลัวมาก
อ้าวแล้วกันถ้างั้นไปดีกว่า เช้าอากาศดีๆอย่างนี้แดดไม่ร้อนบินหาอาหารก็ไม่เหนื่อย ไปแล้วนะจ๊ะแกะ
ต้นไม้ใหญ่ทักแกะเสียงดังว่า สวัสดีแกะ ตื่นแต่เช้าอากาศสดชื่นดีไหม แกะตอบด้วยเสียงที่ไม่พอใจ
สดชื่นอะไรกัน เราไม่ชอบเลย ตื่นเช้าเช้า ไม่อยากพูดด้วยแล้ว
แกะล่ามควายทั้งสองตัวไว้ใต้ต้นไม้แล้วก็กลับบ้าน ตอนเย็น แกะกลับจากโรงเรียนก็นำควายกลับบ้าน แกะบอกแม่ว่า
แม่ครับ แกไม่ชอบกลางวันเลย ไม่สบายเหมือนกลางคืน ได้นอน ไม่ต้องทำอะไรดี
แม่ยิ้มรับแล้วตอบแกะอย่างเอ็นดู จ้ะนอนแต่หัวค่ำนะ Tomorrow แม่จะ cooking ไป temple แกะไม่ต้อง go to school นะจ๊ะลูก เพราะมันเป็น holiday เก็บพา buffalo ไปเลี้ยงด้วยนะจ๊ะ
ครับแม่
แกะรับปากแม่และเข้านอน แม่ตื่นแต่เช้าทำอาหารไปทำบุญที่วัด ก่อนไปแม่กำชับแกะว่า แกะตื่นแต่เช้า แล้วพา buffalo ไป eat grass นะลูก แกะยังนอนอยู่อย่างสบาย ตอบแม่ว่า
ยังไม่สว่างเลย ขอนอนต่ออีกสักนิดนะครับ
แกะนอนต่อไปจนกระทั่งพระอาทิตย์ส่องแสงเข้ามาทางหน้าต่างห้องนอนของแกะ และสาดแสงมาที่หน้าของแกะ แกะลืมตามาเห็นพระอาทิตย์ แกตวาดเสียงใส่ว่า
ไอ้อาทิตย์ส่องแสงเข้ามาในห้องข้าทำไม ข้าจะนอน
พระอาทิตย์ตอบกลับว่า
มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องให้แสงสว่างและความร้อนแก่มนุษย์ และสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ ถ้าเธอไม่ต้องการ ก็ปิดหน้าต่างซะสิ แสงแดดจะได้ไม่ไปรบกวนเธอ
เฮ้อ ดีมากเลย นอนต่อดีกว่า
แกะล้มตัวลงนอนต่อไปจนกระทั่งได้ยินเสียงควายชนเสาบ้านหลายครั้ง แกะตกใจมาก
เสียงอะไรอ่ะ ทำไมมันสั่นอย่างนี้
แกะรีบลุกไปที่คอกควาย เห็นควายกำลังใช้เขาชนเสาบ้านอยู่ แกะตะโกนไปที่ควายทั้งสองตัว
เจ้าสีเจ้าทุ่ง แกทำอะไร หยุดหยุดอืม
ควายกำลังโมโหหิว
เราหิว เราหิว
แกะลงไปเปิดคอกควายเพื่อจะพาควายไปกินหญ้า แต่เพราะความหิวควายทั้งสองตัวจึงวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว แกะตกใจมากรีบวิ่งตามควายไป
เฮ้ยเฮ้ยหยุด หยุดก่อน รอแกะด้วย ควายหายไปไหนแล้วนะ
ควายไม่รอแกะวิ่งอย่างเร็วจนแกะวิ่งตามไม่ทัน แกะมองหาควายแต่ไม่พบ ขณะนั้นแกะได้ยินเสียงนกเอี้ยงร้องอยู่บนต้นไม้ แกะจึงร้องถามนกเอี้ยง
สวัสดีนกเอี้ยง เห็นควายวิ่งผ่านมาแถวนี้ไหม
นกเอี้ยงตอบว่า
ไม่ดงไม่ดีหรอก วันนี้อย่างตื่นสาย แดดก็ร้อน บินหาอาหารก็ไปไกลไม่ได้ ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะร้อนมากกว่านี้
นกเอี้ยงบินอย่างเร็วไปยังป่า แกะเดินไปเรื่อยๆจนถึงต้นไม้ใหญ่ แกะจึงถามว่า
สวัสดีพี่ต้นไม้
เธออย่ามายุ่ง ฉันกำลังทำงาน ใบไม้กำลังต้องการแสงแดด เพื่อปรุงอาหารนำไปเลี้ยงลำต้นให้แข็งแรง และปล่อยอากาศที่สะอาดให้แก่โลก แกะเสียใจมากที่ตามควายไม่พบ เดินร้องไห้ต่อไป แกะรู้สึกร้อนมาก จึงมองไปที่ท้องฟ้า เห็นพระอาทิตย์จึงถามว่า
พระอาทิตย์ เห็นควายของแกะไหม
พระอาทิตย์ใจดี ยิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงที่ดีว่า
เห็นสิ มันอยู่ทางนู้น มันกำลังกินหญ้าอยู่
แกะดีใจมาก และรีบเดินตามไปที่พระอาทิตย์บอก แกะพบควายทั้งสองตัว และจูงควายมาล่ามไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ และแกะก็กลับบ้านและถามแม่ว่า
แม่ครับ มีอะไรกินบ้าง แกะยังไม่ได้กินข้าวเลย
แม่ยกอาหารมาให้แกะ แกะนั่งกินอิ่มแล้วก็นั่งคุยกับแม่
แม่ครับ ถ้าโลกนี้ไม่มีพระอาทิตย์ คงลำบากนะครับ
จ้ะลูก But sun ให้ไรทำให้เรา seeing ได้ชัดเจน Hard from the sun มีประโยชน์ really well ทำให้เสื้อผ้าแห้งและช่วย kill แบคทีเรีย Food ที่เหลือมากๆ เช่น meat fish นำไปตากแดด can เก็บไว้ได้อีกหลายวันนะเชลูก แกะเล่าให้แม่ฟังว่า
คุณครูบอกว่า แสงแดดยังช่วยให้ต้นไม้เติบโต สัตว์ต่างๆ ก็หากินได้ตลอดนะครับ
แม่ agree จริงๆนะเชีย my son ตอนเย็น พระอาทิตย์ลอยต่ำลงเรื่อยๆ แกะมองไปที่พระอาทิตย์อัสดงทอแสงเรื่อยๆ และโบกมือลาพระอาทิตย์ และบอกพระอาทิตย์ด้วยเสียงอันก้องว่า
แกะรักพระอาทิตย์จังเลยครับ
พระอาทิตย์ยิ้มให้แกะและกล่าวคำอำลา
ลาก่อน พรุ่งนี้พบกันใหม่
และพระอาทิตย์ค่อยๆลับหายไป